วิธี การคัดลอกลิงก์ Line Official Account หรือ Line OA เพื่อไปส่งให้กลุ่มเป้าหมาย หรือใครที่ต้องการจะแอดไลน์เรานะคะ ให้เข้าไปที่ Line เสร็จแล้วสังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะเป็น ID Line ที่เขาแถมมากับบัญชีฟรีที่เราสร้าง ถ้าเกิดใครต้องการ ID สวยๆ ก็จะต้องไปเสียเงินซื้อนะคะ อันนี้อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ เราใช้ฟรีไปก่อนนะคะ และมาดูวิธีนะคะ ขั้นตอนการคัดลอกลิงก์ไปให้เพื่อนผู้มุ่งหวัง แอดเพื่อนเราหรือลูกค้าเราแอดเรานะ ให้กดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ จะเป็นการสร้างลิงก์ง่ายๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้ สร้างลิงก์สำหรับให้เพื่อนเพิ่มเรานะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ระบบก็จะสร้างลิงก์ให้เราอัตโนมัติโผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราเนี่ยกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ คัดลอก แล้วส่งให้กับ ผู้มุ่งหวังเรานะคะ หรือใครที่ เราต้องการส่งให้เขานะคะ เข้ามาแอดเพื่อนเรานี่เห็นไหมส่งไปได้เลย ปุ๊บนะคะ นี่ก็คือ Line OA นะคะ เป็นลิงก์ Line ที่เรา คัดลอกแล้วก็ส่งให้กับคนที่ต้องการแอดไลน์เรามานะคะ ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีคัดลอกลิงก์ค่ะ ทำตามได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน